ข่าวล่าสุดแจกเงินเยียวยากดรับเงินผ่าน เอส เอ็ม เอส มีจริงไหม ดูเลย ล่าสุดนะครับ ตอนนี้นะครับมีระบาดเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ย ก็เดี๋ยวมาดูความจริงกันในคลิปนี้นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นการกดรับเงินผ่าน เอส เอ็ม เอส นะครับ ก็จะมี เอส เอ็ม เอส เนี่ยเบอร์นะครับต่างๆเนี่ยส่งมาเข้ามาที่มือถือของคุณนะครับ ตอนนี้เนี่ยหลายคนโดนกันเยอะนะครับ ก็ตอนนี้นะครับบอกเลยว่าการกดรับเงินผ่าน เอส เอ็ม เอส นะครับจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะครับกระทรวงดิจิทัลนะครับเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ย อันนี้ยกตัวอย่างของออมสินนะครับให้สิทธิ์ยื่นกู้นะครับจำนวนเนี่ยห้าแสนบาทนะครับใช้สิทธิ์ผ่านลิงก์เนี่ยเขาจะบอกแบบประมาณนี้นะครับอ่ะนี่คือตัวอย่าง ก็จะบอกว่า ไมโม่นะครับออมสินนะครับให้ยื่นกู้นะครับห้าแสนใช้สิทธิ์ติดต่อนะครับ แล้วก็มีเบอร์ บอกเลยว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับไม่จริงวิธีที่เราจะเช็คเนี่ยว่าจริงไม่จริงเนี่ยเห็นด้านบนตรงนี้ไหมครับ ด้านบนตรงนี้ที่เป็นหน้าและเบอร์เนี่ย เบอร์นี้มันเป็นเบอร์เบอร์บุคคลธรรมดาเลยครับเบอร์แบบคนที่ใช้ทั่วไป ไม่มีทางนะครับที่ธนาคารออมสินเนี่ย จะใช้เบอร์แบบนี้ส่งข้อความมาหาคุณนะครับไม่มีทางเลยเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย มันธนาคารเขาจะไม่มีความน่าเชื่อถือนะครับเบอร์ที่ใช้มันจะต้องเป็นเบอร์ของบริษัทของเขาเป็นเบอร์ที่ แต่ยังไงก็ตามนะครับบางคนเนี่ยก็อาจจะทำเนียนได้ เรื่องของเบอร์เนี่ยแต่ถ้าดูอย่างนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยดูออกเลยว่ามันไม่ใช่เบอร์ที่ จะมีการเยียวยาจริงแล้วอีกอันนึงก็คือลิงก์นะครับ คุณเห็นชื่อลิงก์ไหม ลิงก์เนี่ยอะไรเนี่ย ซี ยู ที ที อะไรเนี่ยมันแปลกๆมันไม่มีแบบนี้แน่นอนแล้วเอาจริงๆนะครับธนาคารออมสินเนี่ยไม่มีนโยบายในการ ส่งลิงก์นะครับให้กู้ผ่านลิงก์แบบนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็ต้องไปเจอไปธนาคารไปพูดคุยรายละเอียดกันอย่างนั้นนะครับไม่มีแบบกดเข้าไปกรอกข้อมูลได้กู้เลย มันไม่มีนะครับตรงนี้เนี่ยต้องระวังด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปตามเขาเนี่ยพอกดเข้าไปบางทีเขาจะให้คุณกรอกข้อมูลที่เกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูลธนาคารเนี่ยถ้าคุณกรอกไปนะครับบางทีเขาปลอมตัวเป็นคุณแล้วอย่างที่ผมได้ทำคลิปล่าสุดไปนะครับ ก็คือนะครับเจ็ดสิ่งเนี่ยอย่าหาทำเพราะว่าจะทำให้คุณเสียเงินได้ นี่ก็คือหนึ่งในนั้นเลยหนึ่งในเจ็ดข้อนั้นนะถ้าคุณอยากจะรู้เนี่ยเจ็ดสิ่งมีอะไรบ้างหลังวิดีโอนี้คุณไปดูได้เพื่อจะป้องกันนะครับไม่ให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นอ่ะสำหรับวันนี้นะครับในคลิปนี้เราสรุปกันให้ชัดเจนเลยว่า สำหรับการรับเงินนะครับผ่าน เอส เอ็ม เอส นะครับบอกเลยว่า ส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีนะครับจริงๆไม่มีเลยดีกว่าให้ตอบอย่างนี้ดีกว่านะครับแต่เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้นะครับว่าอะไรมีอะไรไม่มีบ้างแต่วันนี้เนี่ยเราเอาตัวอย่างของธนาคารออมสินมาให้ดูก่อนนะครับถ้าออมสินอย่างนี้เนี่ยก็คือไม่มีอย่างแน่นอนนะครับนี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันสำหรับวันนี้คุณมีข้อสงสัยใดเพิ่มเติมพิมพ์มาสอบถามกันได้นะครับอย่าลืมไปดูเจ็ดสิ่งเพื่อทำให้คุณไม่เสียเงินนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านจากหัวใจสวัสดีครับ